1 นาทีผ่านอย่ากระแทกกาด อย่าปิดลำตัวไอ้ศอกเอ้ย นี่เราอะ ชื่ออะไร
ชื่อแสบครับ
ฉายาอะไร
สีแหบ
สีแหบครับผม นี่พี่วิรัชนะครับ มาไหนพี่ คลองเตยนะครับผม พกมาด้วยเปล่า ไม่พกนะโอเค คู่นี้1 ยก 3 นาทีนะครับสากลนะครับผม โอเคน้ำหนัก80 กิโลทั้งคู่อ้าวเริ่ม
โอ้โหมาถึงหักเลย เอาไงดี
อ๋อที่บอก อัพไปเยอะอัพไปเยอะอัพคันไปเยอะก็เข้า โอ้ย โอ้ย เฮ้ยระวังหัวไอ้แสบ ระวังหัวชนกันนะครับ โอ้ยนั่นแหละถูกต้องที่สอนมานั่นแหละท้องเฮ้ยนั่นแหละ อัพเยอะๆแสบอัพเยอะ อัพลำตัวอัพลำตัวปิดหน้า โอ้ย1 นาทีผ่านโอ้ย กาดห้ามล่วงนะมึงหลับไปนะกาดล่วงเนี่ย ยับกระแทกตรงกาดเขาไอ้แสบยับกระแทกกาด ให้กาดเปิด ปังปังปังหน้าหลบปุ๊บก็ใส่ข้างหน้านะใช่ปะ1 นาทีผ่านแล้ว1 นาทีผ่านแล้วเว้ยพี่วิรัชหมดแรงเว้ยทำอะไรมา เฮ้ย คอมเมนต์ว่าไงบ้างคอมเมนต์1 นาทีครึ่งแล้วเอาเร็ว
พักแยกก็
ไอ้แสบจะหมดแล้ววะบอกว่าฟิตนี่วะ อัพตรงนี้ไปเลย แต่ไม่ต้องต่อลำตัว พอจุกที่กลับตกปุ๊บใส่หน้าเลยเห็นไหม 2 นาที ไหล่อย่าปิดลำตัวไอ้ศอกเอ้ยไหล่อย่าปิดลำตัวไอ้ ศอกเอ้ย น็อกไปแล้วครับโอ้โห หนึ่งน็อก
เป็นไรพี่ชายเป็นไร
เห็นดาว
เท่ที่นี่เป็นน็อกครั้งแรกเลยเนี่ย
โดนอะไรโดนอะไรโดนอะไร โดนอะไรอ่ะ
ผ่านไปแค่2 นาที2 นาที 20
ติดไก่ยังหนักเลยครับ
โอ้ยพอทีเคโอแล้วต่อยไม่ได้แล้วคุณแพ้แล้ว
ขอให้ครบยกเหลือกี่นาที
40 วิ40 วิเอาพี่จัดให้แม่งนี่ 100% ห้าวนักไอสัตว์
เอ้ย
40 วิ40 วิเอาให้หลับ นี่16นะถ้ามึงเจอนนท์12มึงตายมากกว่านี้ไอ้แสบ อีก30วิเอา10วิเอา ขาอ่อนแล้ว โอ้ตายแล้วพี่วิรัชมาฆ่าเลยอะ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
กลับมาฆ่าเลย20วิ20วิ กลับมาฆ่าพี่วิรัชวันนี้นนท์ รักแมวไม่มาด้วยครับวันนี้8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา โดนนับไปหนึ่งนับนะครับผม
โดนไปหนึ่ง
หันมาดูเป็นไงบ้าง
โดนหัวยังมึน
เฮ้ยหมัดนี่แหละ
หมัดเขาหนักหมัดเขาหนัก
ไอ้นาวยะก็หมัดน็อกงี้ด้วยต่อยเข้าหัวด้วยอย่าประมาทด้วยหมัดเข้าหัว พี่วิรัชนะครับ
ไม่เมื่อกี้โดนตรงนี้มึน
ไม่ต้องพักพี่ไม่ต้องพักไม่ต้องพักต่อเลยต่อเลยต่อเลย
พักก่อนพักก่อน
อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูคู่ต่อไปนะครับผม